อันนี้ว่าก็ว่าเถอะนะ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจอจานเนี่ย
อืม
หรือแม้กระทั่งสสลาก็ตามเนี่ย ต้องการจะใช้ชื่อสสเท้งอ่ะ
อืม
ในการสร้างภาวะความกังวลและความกลัว
อืม
ให้กับผู้ที่กำลังจะถูกการกระทำแบบนั้นว่าคุณจะทำอะไรคุณก็รีบๆทำให้มันจบกระบวนการครบถ้วนไปจะโลครึ่ง2โลอะไรต่างๆนานาก็ทำให้มันจบกระบวนการไปเพราะชื่อที่ถูกเอามาอ้างเนี่ยก็คือชื่อของคุณเท้ง
เดี๋ยวเจอนะ อืม
ซึ่งมาจากก้าวไกลในประเด็นนี้เราก็เข้าใจตรงกันว่าการที่ใช้ชื่อนี้มาเป็นการขู่ก็คือว่าถ้าเป็นชื่อของคนนี้หรือแม้กระทั่งมาจากพรรคนี้อ่ะเขาเอาจริงนะ
เรื่องใหญ่แน่
เรื่องใหญ่นะเขาไม่เคยปล่อยกับอะไรแบบนี้นะผมเข้าใจว่าการใช้ชื่อนี้มา
คงลักษณะนี้แหละ
ลักษณะประมาณแบบนี้แหละ
คือตั้งใจจะให้รู้สึกออกมาเวเนี้ย
ใช่แต่ผมมีความรู้สึกว่าผู้ที่ถูกทำให้กังวลแบบนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าสำหรับผมอ่ะคือคนที่เอาชื่อสสเท้งไปใช้พล่อยๆอ่ะผมว่าคนคนนั้นน่ะควรจะกลัวที่สุด
เตรียมตัว เตรียมตัว
ถ้าคุณก็คิดออกเองว่าการใช้ชื่อนี้มันสามารถบีบให้คนกังวลได้ในแง่ของการว่าคนคนนี้เป็นคนที่เอาจริงนะ
คุณเองก็ควรจะกังวล
คุณเองก็ควรจะกังวลเอาชื่อเขาไปใช้พล่อยๆอ่ะต้องระวัง
เนี่ยคุณเบลบอกว่าสสเท้งคนจริง
ผมไปบอกเท้งเป็นนักสู้ที่ดูค่อนข้างปราดเปรี้ยว <laughs>